สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดาวนะคะ ในรายการ PR พาตะลุยนะคะ ดาวจะพามารู้จักดอกไม้ป่าหน้าร้อนนะคะ ซึ่งช่วงนี้จะเห็นว่าระหว่างข้างทางเนี่ยนะคะ ก็จะมีดอกไม้ป่าออกดอกสวยงามนะคะ ก็มีหลากหลายสีสันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองก็อย่างเช่น เหลืองอินเดียนะคะ เหลืองเชียงราย ซึ่งตอนนี้มีบานหลากหลายสีสันมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ดาวจะพาทุกคนค่ะ ไปทำความรู้จักกับไม้ป่าหน้าร้อนที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กันค่ะ ซึ่งช่วงนี้จะมีดอกอะไรสวยๆบานให้เราชมบ้างนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ ดอกไม้ป่าหน้าร้อนที่ดาวจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักในวันนี้นะคะ ชื่อว่าโสกเหลืองหรือศรียะลา ตอนนี้กำลังออกดอกบานสะพรั่งสวยงามเต็มต้นทางฝั่งนี้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงตามดาวไปชมกันเลยนะคะ โสกเหลืองหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าศรียะลา เป็นไม้ต้นพบตามป่าดงดิบใกล้ริมน้ำทางภาคใต้ของประเทศไทย มีการกระจายพันธุ์ในประเทศพม่า ไทย ลาว เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย และอินโดนีเซียค่ะ ดอกออกเป็นช่อใหญ่ สีเหลืองสดสวยงามมากๆเลย มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ดอกบานในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน ใบอ่อนห้อยลงมา สีเขียวแกมม่วง ดูเด่นสะดุดตามากเลยค่ะ รู้ไหมคะว่าโสกเหลืองเป็นพืชวงศ์ถั่ว เมล็ดนำไปประกอบอาหารรับประทานได้ เอาไปตำน้ำพริกก็ได้นะคะ ปัจจุบันนิยมปลูกเป็นไม้ประดับและให้ร่มเงาค่ะ หากนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจจะเข้าชมต้นโสกเหลือง ซึ่งตอนนี้ออกดอกบานสะพรั่งทั่วทั้งต้น สามารถเข้าชมได้ที่สวนรุกขชาติ ภายในสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อำเภอแม่ริมค่ะ สำหรับตอนต่อไปนะคะ เรายังมีพันธุ์ไม้ที่น่าสนใจอีกหลายชนิดเลยที่จะพามาให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดสาระดีๆในตอนต่อไปนะคะ แล้วพบกันค่ะ